สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพามาชมหมอกนะคะทุกคน ที่ Auckland นิวซีแลนด์นะคะ หมอกลงหนาตึ๊บเลยค่ะ วันที่ สิบหก กรกฎาคม หกเจ็ด นะคะ เวลานี้ สามโมงเช้าแล้วนะคะ จริงๆแล้วก็หนาตึ๊บมาทั้งคืนแล้วล่ะ ทั้งคืนตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว ตอนนี้ก็ยังหนาตึ๊บอยู่ ระยะการมองเห็นนะคะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เมตรนี่แหละ ต้องขับรถด้วยความระมัดระวังแล้วก็อย่าลืมเปิดไฟหน้าเนาะ บรรยากาศก็เย็นสดชื่นค่ะ อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สิบห้า องศา เช้านี้นะคะพาเดินชมหมอกค่ะ นี่มันหมอกลงจนเปียกแฉะหมดเลยนะคะเนี่ยถนนอะไม่ใช่ฝนแต่เป็นจากหมอกค่ะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่รับชมค่ะ ถ้าขับรถก็ขับด้วยความไม่ประมาทนะคะ ต้องเปิดไฟหน้าด้วยนะคะ เวลาไปจอดอย่าลืมปิดไฟหน้าละค่ะ เพราะว่าบางทีเปิดตอนกลางวันอาจจะลืมปิดนะคะ ขอบคุณค่ะ